โรคไต โรคหัวใจ โรคความดัน ห้ามใช้และข้อควรระวังบำรุงกำลังบำรุงร่างกายสิบอกให้
สวัสดีครับโจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับผม เรามาเจอกันอีกบรรยากาศเช้าๆนะครับ
วันนี้โจต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมเสียงอาจจะ นั่นหน่อยเพราะว่านอนดึกนะครับ
ครับ
เราก็จะมาพูดกันวันนี้คนสัญจรเอาแบบรวมๆกันก่อนเนาะ
เกี่ยวกับ
ข้อควรระวัง
ความจริงของคนไข้นี่แหละครับที่เวลาเราไปคลินิก ไปซื้อยาหรือว่าสมุนไพรตามโซเชียล
อือ ครับ
ว่า ควรจะพูดความจริง ขนาดไหน นี่เป็นเรื่องจริงเพราะเป็นสุขภาพของ คนป่วยเนาะ
นะฮะ วันนี้เรายกประเด็นของ
<laughs>
น้ำมะพร้าวก่อนดีไหม เนาะ
อย่างเช่นน้ำมะพร้าวอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนก็ถามเราว่าทำไมเราถึงมาพูดเรื่องน้ำมะพร้าว
ใช่
นะครับ
อย่างที่เป็นข่าวฮือฮากันในโซเชียล
นะฮะ
ว่ากินน้ำมะพร้าวแล้วก็ คือมีกิจก
คึกคัก
รรมบนเตียง
คึกคักวันละ 3-4 รอบคืนละ
<laughs> วันละ 3-4 รอบโอ้
3-4 รอบ
มันโคตร perfect เลยนะ
ไม่ให้ก็ตบตีประมาณนั้นน่ะ
และทีนี้เรามาพูดกันว่า น้ำมะพร้าว มันเป็นยังไงมันมีกรด ทำลาย ไตของเราเป็นยังไงต้องถามคนที่ มีประสบการณ์จริง <laughs> เอา
เราก็จะมาพูดให้ฟังเนาะคนสัญจรเนาะคนสัญจรก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันกับแฟนคลับ
โจว่าไง ใช่ ใช่ครับผม
เพราะว่าคนสัญจรไม่รู้เรื่องนี้กับเราเท่าไหร่เรื่องมะพร้าวเนี่ย
เพราะว่าผมไม่ได้เป็น โรคไตหรือว่าโรคนู้นโรคนี้ไง
ครับ
ผมเลยไม่รู้ประสบการณ์ตรงนี้
เอาละคนสัญจรเราก็มาหาหน้าคุยกันเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
คือเราเป็นโรคไตตั้งแต่อยู่ม.3
อืมม.3เยอะเหรอ
ใช่ม.3 นะครับ
อืม
โรคไตไม่ได้เลือกวัย
อ๋อ
ไม่ได้เลือกอายุ
ไม่ได้ เออ
นะครับ โจเป็นตั้งแต่อยู่ม.3 แล้วก็ไปเรียนปวช.
เออ
ปีแรกโจก็โซะๆอยู่นะก็คือว่าร่างกายไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม ครับครับ
นะครับแต่ปีที่2เนี่ยมันจะหนักมากขึ้นท่านผู้ชม
อืม
แล้วทีนี้ โจมีปัญหาก็คือว่า ผมไปตรวจแล้วว่าผมเป็นโรคไตที่วันนี้ที่เราจะมาพูด
ใช่ครับผม
นะครับผมเป็นโรคไตมาก่อนนะครับตั้งแต่ม
อ่า ครับ
.3 ยันถึงปวส.
เออสุดยอดเลย
ทีนี้การกินของเราเราจะพูดให้ฟังว่าแต่ก่อนมะพร้าวที่บ้านเรามี 4-5 ต้น
อ่า
พ่อก็จะสอยมาให้กินคืออยากให้ลูกได้กินน้ำบริสุทธิ์
ของหวานน้ำหวานหวานอะไร
น้ำบริสุทธิ์แต่หารู้ไม่ว่านะครับ
ใช่
ผมยิ่งกินยิ่งบวมท่านผู้ชม
กินน้ำมะพร้าวเลยนะ
กินน้ำ มะพร้าวเนี่ยคนสัญจร
โอ
ทีนี้พอไปหาหมอเนี่ย
้ อืม
สิวก็ขึ้นใช่ไหม
อืม
สิวขึ้นรู้สึกว่ามันระบบขับถ่ายผมรวนหมด
ล้วนหมดแสดงว่า
เพราะว่าไตผมไม่ทำงานดีขึ้นไง
อ๋อ
ไตผมทำงานแบบเร็วลงอ่ะ
อ
ทีนี้
ื ม
ก็เลยไปหาหมอ
ครับ
หมอบอกว่า ใช้ชีวิตยังไงหมอก็อยากรู้ไง
อ่า ก็อยากรู้อยากถามคนป่วย
ก็ แม่เราก็บอกว่าก็กินน้ำมะพร้าวบ่อยด้วย
เออ
แล้วก็บอกว่าตรวจแล้วนะคือเป็นโรคไตห้ามกินน้ำมะพร้าวเป็นอันขาดเพรา
เพราะอะไรหมอบอกว่า
ะในน้ำมะพร้าวเนี่ยมีกรดชนิดหนึ่ง
เหรอ
ที่ไปทำลายไต
เออ นี่ครับฟังดูฟังไว้นะครับ
ที่ไปทำลายไตนะคนสัญจรมิน่า ตัวเราบวมตลอดเลย
อื
แล้วเราก็กินน้ำมะพร้าวบ่อยมาก
ม ครับ
อย่าลืมนะว่ามะพร้าวเนี่ยอันนี้ยังเหลือ 2-3 ต้นใช่ไหม
เพราะว่าช่วงสมัยนั้นก็คือถ้าจะกินน้ำอัดลมน้ำหวานอะไรตามร้านเนี่ยมีน้อยแล้วก็ราคาก็สูง
มันไม่มี
ค่าเงินเราก็ไม่สามารถที่จับต้องได้ง่ายเนาะ
คือวันนี้ที่โจพูดประเด็นรวมๆก็คือว่าโจจะพูดถึงคนไข้ตัวเองก่อน
เออ อ่า
เพราะตัวผมเองเป็นโรคไตและก็หมอห้ามกินน้ำมะพร้าว
ครับ อืม
เพราะนะครับ ทำให้ไตอักเสบ
โอ
ไตบ้วม
รุนแรงเลยนะเนี่ย
รุนแรง แล้วทีนี้จะทำให้ตัวนี้บวม
อืม
ระบบขับถ่ายผมก็เปลี่ยนไปคือ
ครับ
3 วันไม่ถ่าย
โอ้นะครับผม
คนสัญจร
อืม
และที่เห็นเลยนะ
อืม
ที่แบบว่าเป็นไตมากๆเลยคือหลังจากที่เป็นเยอะๆแล้วเนี่ย
อ่า
กินมะขามไม่เปรี้ยว ลิ้นไม่รู้รส
อ๋อ หมดสิทธิ์ที่จะมากินเปรี้ยว
มะนาว10 ผลหั่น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 นั่งกินเฉยๆไม่มีเปรี้ยว
อืมไม่รู้เรื่องเลย <laughs>
คนที่เป็นโรคไตจะลิ้นไม่รู้รส
ครับผมใช่ใช่ใช่
ลิ้นไม่รู้รสชาติเลยอันนี้คือเป็นหนักแล้วเพราะว่าตัวเราบวมได้ไง
อ่า
พอกดตรงนี้ก็บุ๋ม
อืม
นะครับกดขาก็บุ๋มท่านผู้ชม
อืม
แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นก็คือว่า เนื้อมะพร้าวเราก็เลยถามหมอว่าเนื้อมะพร้าวกินได้ไหม สรุปแล้วอย่ากินเลยดีกว่า
อ๋อเพราะว่าเนื้อมะพร้าวพอกินเข้าไปก็มีกรดอยู่ในท้องอยู่ดี
ก็เลยจะมาพูดให้แฟนคลับท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า
ครับ
คนที่นะครับที่ มีข่าวด้วยการฮิตด้วยการกินดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ย
อ่า
ทำให้แข็งปึ๊กปักฟิตฟัดปึงปังเนี่ย
มันก็
คนธรรมดาเนี่ยกินได้คนสัญจร
คนธรรมดากินได้แต่มันก็ไม่ถึงขนาดที่ฟิตปึงปังอย่างผมเนี่ยคนปกติเนี่ย
อ๋อ แล้วคุณกินหมดกี่ต้นแล้ว
กินนี่แค่สดชื่น
มัน
แค่ช่วงไม่ 5 ถึง 10 นาทีเอง
เดี๋ยวเราก็จะมาพูดตอนสักนิดหนึ่งว่าเดี๋ยวเราเอาเกี่ยวกับโรคไตก่อน
อืม ครับผม
เราจะต่อด้วยน้ำมะพร้าวกับเบาหวาน
เออเอา
อันนี้เหมือนกันแต่ว่าเอาไตก่อนเพื่อน
อ่า
ทีนี้หมอพอมาหมอบอกว่างั้นอ่ะเราก็แบบอยากกินอ่ะ
อ๋อ
แอบกิน
<laughs> เออ
บวมอีก
อ่าบวมอีก
คนสัญจรบวมอีกไม่ไหวก็เลยเข้าโรงพยาบาล
อืม
หมอก็เลยบอกว่าไปกินเขาก็สอบถามประวัติเนาะ
ใช่ใช่
กินโน่นกินนี่เราก็สุดท้ายเราก็ต้องจากที่โกหกเราก็ต้องบอก
ก็ต้องบอกความจริงอีก
เพราะว่าเรากลัวตาย
เพราะว่าหมอเขาก็รักษาไม่
เขาบอกว่าถ้าอยากจะตายกินไปเลยน้ำมะพร้าว
ได้อะ อืม
พูดอย่างนี้เลยนะ
ทุกอย่างมันมีสาเหตุนะครับ <laughs> ควรจะพูดความจริง
คือน้ำมะพร้าวน่ะมันมีกรดนะครับ
อืม
แล้วก็ที่หนักกว่านั้นนะ
ครับ
หมอบอกว่าถ้าดื่มน้ำมะพร้าวที่เขาไปเผา
เออ
มีรสเปรี้ยวรสทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน
ใช่
ทั้งมีกรดด้วย
ผสมกันแหละ
กรดมันออกจากเนื้อมันอีกนะคนสัญจร
อืม ก็ออกมาเพิ่มกันเอง
จากเนื้อจากเปลือกมันอีก
เออ เออ
แล้วไตนี่บวมเลย
อืมนี่ครับผม
ก็เลยบอกว่า น้ำมะพร้าว
ครับ
เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณก็คือปรับฮอร์โมนเพศชายก็จริง
อืม
แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะท่านผู้ชม
ดื่มน้ำมะพร้าวเย็นๆสดชื่น นิดหน่อยแค่ไม่เกิน10 นาทีครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิม
อ้าวทีนี้เบาหวาน
คือไม่มีอะไรอ่ะ เออแต่น้ำมะพร้าวกับเบาหวานล่ะ
ถ้าน้ำมะพร้าวกับเบาหวานนะคนสัญจรก็คือว่า
อ่า อืม
เบาหวานเนี่ยไปหาหมอเนี่ยลูกหลานเราแล้วก็ญาติเราเนี่ยเป็นเบาหวานกันเยอะนะครับ
ครับผม จะโอ้
เพราะพฤติกรรมการกิน
ใช่เพราะปากเรานี่แหละ
หมอห้ามอะไรหรือเปล่า
อืม
น้ำมะพร้าว
<laughs> อันดับแรกเลย ห้ามกิน
หมอถามว่าที่บ้านกินอะไรมั่งหมายถึงผลไม้นะกินข้าวกินปลาหมอก็ถามไปแหละ
อืม ครับครับ อ่า
ก็ตอบไป ส่วนมากโกหก
ใช่100%คนไข้จะโกหกหมอ
ใช่
ใช่
แล้วทีนี้วันนี้โจก็เลยได้มาปรึกษากับคนสัญจรว่าเราจะพูดเรื่องอะไรกันดี
อืม ก็
ก็เลยเอาเรื่องใกล้ตัว
ใกล้ตัว ที่จะพูดกันต่อไปนี้ก็คือแบบใกล้ตัวล้วนๆทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
หมอบอกว่าน้ำมะพร้าวไม่ว่าจะเผาไม่ว่าจะสดก็ช่างที่เอาลงมาจากต้นเนี่ย
อืม
หรือเขาขายตามร้านเนี่ยคนสัญจร
มันมี
คนที่เป็นเบาหวานกินแล้วน้ำตาลขึ้นนะครับ
อืมเพราะว่าเขามีกลูโคสในตัวอยู่แล้ว
ขอบอก ใช่
สุดยอดเลยครับ
แล้วคนที่ผู้ป่วยเนี่ยส่วนมากจะโกหก
อืม ใช่โกหกอย่างเช่นผลไม้พวกส้มพวกอะไรเลยส่วนมากจะมีกลูโคสในตัวทั้งหมดนะครับ
ส้มเขียวหวาน แล้วเวลาคนไปซื้อส้มเขียวหวานเนี่ยสมมติว่าคนเป็นเบาหวานหรือไม่เป็นก็แล้วแต่
ขอร้องเลย อืม อืม
คุณจะขอซื้อลูกหนึ่งผลหนึ่งเขาขายไหม
ไม่ละไม่ละเขาส่วนมากขายครึ่งโลกิโลหนึ่งครึ่งโลยังไม่อยากขายเลย ต้องส่วนมากเขาขายกิโลหนึ่ง
หรือ
ยิ่งลูกเล็กๆยิ่งหวานเจี๊ยบเลยส้มจีนอ่ะ
3 โลร้อย
อืมนั่นแหละครับ
4 โลร้อยก็มีแล้วแต่
4 โลร้อยก็มีแล้วแต่ มัน
ทีนี้เธอคิดว่าเธอจะนั่งกินผลเดียวไหม
ไม่หรอก ไม่มีทาง
คนสัญจรพูดถึงส้มเขียวหวาน
อืม
กับน้ำมะพร้าวเนี่ยเอาสองผลนี้
อ่ะ อ่ะ
น้ำมะพร้าวเนี่ยมีความหวานแล้วทำให้สดชื่นมันเข้าสู่ร่างกายได้เร็วมาก
ใช่เร็วนะดูดซึมเร็วนะ
ดูดซึมเร็ว
เพราะว่าเรา
เหมือนคุณมาเหนื่อยๆอ่ะคุณดีน้ำมะพร้าวแล้วสดชื่นไหม
เออใช่ สดชื่น10 นาทีหลังจากนั้นก็เหนื่อยเหมือนเดิม
น้ำอ้อยน้ำอ้อยเป็นไงน้ำอ้อยที่จากต้นอ้อยน่ะที่คั้นน่ะ
อ่า ก็สดชื่นนะน้ำอ้อยอ่ะ
มันเร็วนะ
ใช่มันเร็ว
นะฮะ
สุดยอดเลย
แล้วทีนี้ส้มเขียวหวานเนี่ย
อืม
ส้มเขียวหวาน3ผลท่านผู้ชม
ครับ
ให้ความเป็นน้ำตาลอยู่ให้ความเป็นน้ำตาล 44%
44%แล้วก็พวกผลไม้แห้ง ผลไม้ตากแห้งก็เป็นรสหวานนะ
ใช่
ที่เขาทำขายกันหวานเจี๊ยบเลยล่ะพวกเนี้ย
เอาละ
อืม
ทีนี้ เราก็เซิร์ฟด้วยการคนเป็นโรคไตด้วยโจเป็นโรคไต
ใช่ ใช่
ทำไมวันนี้เราถึงบอกว่ามาสวนกระแสหรือเปล่าจับกระแสหรือเปล่า
อ่า
ไม่ใช่นะครับ
คือ
คนที่เป็นโรคไตเนี่ย คุณกินน้ำมะพร้าวเนี่ยคุณจะรู้เลย
<laughs> ก็
นะครับ
ลองดูก็ได้นะครับถ้าไม่เชื่อ
ลองดูก็ได้นะครับ
เราสองช่องในคลิป
คือ
นะครับ
เรามาให้ความรู้กันคนสัญจร
ยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะคุณโจผมยกตัวอย่างนะ อย่างผมไปซื้อยาที่คลินิกเนี่ย
อ่าฮะ
หมอถามบอกว่าแพ้ยาไหม อืมป่วยเป็นนู่นนี่นั่นไหมเออคุณตอบว่าไง
ไม่แพ้ครับ
ไม่มีครับ
บางทีจำไม่ได้
คือช่วงนั้นเนี่ย
แต่ทำเป็นคิดก่อนนะ ไม่มีครับ
อ่า
<laughs> ประมาณนั้น
เพราะว่าอะไรเพราะอยากได้ยาเขามาทาน
ใช่
เพราะว่าถ้าเราบอกไปปุ๊บเขาจะบอกไปโรงพยาบาลน่ะ
เขาจะบอกคือมันมีความเสี่ยงไง
เออ ใช่
มันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นไม่ว่าคลินิกไม่ว่าร้านขายยาเนี่ยที่เขาสอบถามคุณเนี่ยเพราะว่าเขาหวังดีนะครับ
หวังดี
เขาหวังดีแต่ผู้ป่วย
คือ
อยากคือ
โกหกเขาอะ
ไม่อยากไปโรงพยาบาลมันคอยนาน
เออโกหกเขา
คอยนาน
เออโกหกอยากนู่นนี่นั่น
นะฮะ
คือ หนึ่งเราไม่อยากไปโรงพยาบาลสองอยากได้ หายปัจจุบันทันด่วน
ใช่ก็คือไม่อยากไปคอยไม่อยากจะไปต่อคิวนะครับ
<laughs> อืม ใช่ครับผม อืม
เราก็เข้าใจคนป่วยเพราะว่าเราเป็นเอง
ใช่
เราเป็นเอง
100%นะจะโกหกหมอ
ทีนี้ หลังจากนั้นนะคนสัญจรวันนี้ที่จริงเราว่าจะทำทีละคลิปแหละ
อ่า อืม
เราก็เอาแบบ
รวม
พวกสมุนไพรบำรุงกำลังดีกว่า
อ่าเช่นว่าที่สั่งในโซเชียลนะ
สั่งในโซเชียลไม่ว่าจะสั่งหลายๆที่ไม่ว่าจะสั่งโจไม่ว่าจะสั่งใครก็แล้วแต่ละ
คือหลายที่นะไม่ว่าจะเป็น กาวเครือแดง ดูทุ่ง
ปลาไหลเผือก
ว่านปลาไหลเผือก
แล้วสมุนไพรอื่นๆที่บำรุงกำลัง
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเอาไปอะไรโถยาดงยาดองอะไรน่ะ
ไม่ว่า โดไม่รู้ลงไม่รู้ลมอะไรพวกเนี้ย
แจงกันไหม
เออนะเวลาสมมติว่าคุณโจถามเนี่ย ลูกค้าตอบความจริงไหมว่าผมเป็นไตอยู่นะผมเป็นความดันอยู่นะ
ผมไม่บอกเพราะว่าผมอยากให้กระดอผมแข็ง พูดตรงๆท่านผู้ชม
ฮะ
ผมไม่บอกคุณ
เอาทำไมอ่ะ
มันน้อยคนนะที่จะมาบอกว่า คุณครับ
อืม
ผมอยากให้น้องชายผมแข็ง
<laughs>
แล้ว ไอ้ส่วนคนที่ขายหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะถามคุณไหมถ้าคุณไม่บอกเขา
ใช่เพราะเขาก็ขายคือเขาไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นโรคอะไรอยู่
อ่าฮะ
แล้วทานยาอะไรคู่อยู่เช่นว่าอย่าง ชาเนาะ อย่างชาที่ได้ไปอย่างเงี้ย คุณเสือกไปทานยาของโรงพยาบาลด้วยคู่กันด้วยแล้วทานนู่นยาบำรุงเออ
ทาน ยาสลายลิ่มเลือด
อืม
ยาเสริมความงามบำรุงผิวพรรณ
ใช่ ใช่
แบบ คือเราไม่อยากออกชื่อผลิตภัณฑ์พวกนั้นของเขานะครับ
แล้วทีนี้พอทานหินไฟแล้วบอกวิงเวียนอย่างงู้นอย่างนี้เดินไม่ตรงไม่ โอ้
หลายอย่างคนสัญจรแล้วทีนี้มันก็คือเป็นพฤติกรรมของผู้ป่วยเหมือนผมเนี่ย
อืม ใช่
อยากให้หนอนน้อยผมแข็งเนี่ย
อืม โรคอะไรกูไม่สนที่ตัวเป็นอยู่
กูอยากแข็งอะ
เออ แล้วถาม
ซื้อก่อนเลย
เป็นเบาหวานอยู่มันจะแข็งไหมล่ะ
ไม่แข็งเพราะว่าเลือดลมมันไม่ไหล
เลือดไม่ดีอยู่แล้ว
คือน้ำตาลมันหนืด
ใช่เลือดไม่ดีอยู่แล้วคุณจะไปหวังอะไร
น้ำตาลมันหนืด ทีนี้ ส่วนกราวเครือแดงปลาไหลเผือก
อืม
และดู่ทุ่งพวกนี้และก็สมุนไพรอื่นๆที่ดังด้านบำรุงกำลังเนี่ย
ใช่
โรคที่ ต้องสอบถามกันต้องที่งดเลย
งดเลย ต้องบอกก่อนว่าสั่งซื้ออะไรคือโรคอะไร
โรคไต
โรคไตหนึ่งอ่ะ
พ่อโจเป็นโรคไตมาก่อน
อ่า โรคไตหนึ่งอ่ะเพราะว่าสมุนไพรบำรุงนี่มันมีผลยังไง
มันมีผลคืออย่างนี้
ครับผม
มันจะมีรสขมรสฝาดอะไรก็แล้วแต่คนสัญจร
อ่า
มันจะมีสารต่างๆที่ไปมีผลต่อไตและก็ตับ
โอ้อย่างแรงให้ไต
อย่างแรง นะครับ
ให้ไตกับตับนี่ทำงานหนัก
ก็คือต้องตระหนักแม้แต่ตัวเราก็แล้วแต่คนสัญจรตัวเราเนี่ยเวลาเราสั่งซื้อของเนี่ยอุ้ยบำรุงกำลังบำรุงน้องชาย
ครับผม ใช่แล้วก็อยากได้
ทั้งที่เราเป็นโรคไตอยู่นะ
เออ
ตอนนั้นนะ
ใช่
เราก็ไม่สน
ก็ปรึกษากันว่า ควรทานยังไงอะไรได้
อันที่สอง
อันที่สองอ่ะโรคที่สอง
หัวใจ
โรคหัวใจทุกอย่างเลยใช่ไหม
อย่าลืมนะว่าการบำรุงกำลังเนี่ยเวลาสมมติว่าผมไปแม็กเลิฟกับแฟนผมเงี้ย
อ่า
แล้วกำลังแบบเต็มที่เหยียบเกียร์ห้าเนี่ยหัวใจมันทำงานหนัก
อืม
คุณเคยได้ยินข่าวว่าน็อกคาอกไหม
อ๋อตายคารูตายคาอก <laughs> เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนี่โลกที่สองนะ
นั่นแหละคนสัญจรนั่นแหละ แล้วสมุนไพรพวกนี้มันในการขยายหลอดเลือดแล้วทีนี้ หัวใจมันทำงานหนัก
คือผมมองดูแล้วไม่เจาะจงเฉพาะว่าสมุนไพรที่บำรุงกำลังนะยาแผนปัจจุบันนี่ก็ห้ามเยอะนะ
ห้ามเยอะ
เกี่ยวกับโรคหัวใจกับโรคไตเนี่ย
แล้วผมก็ไปใช้พวกไวอาก้าไปพวกใช้ซีเดก้าแล้วพวกอะไรเยอะแยะที่บำรุงกำลัง
อืม โอ้ย ยิ่งบีบหัวใจไปใหญ่เลย
นี่ คุณรู้ป่ะเวลาพวกผมกิน
อืม
อันนี้โทษทีนะฮะก็กินจริง ประสบการณ์ผมจริง
ใช่
ผมจะไปแม็กเลิกกับใครเนี่ย
อืม
คือน้องชายเราทำงานมาหนักแล้ว
อืม
แต่เราอยากมี
อืม
ทำไงรู้ป่ะคนสัญจร
อืม
ผมก็กินยาโดปพวกเนี้ย
อ่า
แล้วทำไงรู้เปล่าพอสักชั่วโมงหนึ่งผมก็อาบน้ำสักชั่วโมงหนึ่งเริ่มทำงานแล้วตาผมเปลี่ยนสีเลย
ตาเบลอ
เปลี่ยนสี
มองไปบางครั้ง
แล้วน้องชายเป็นไงบ้าง ดีดดึง
บางคนจะมองเป็นสีเหลืองบางคนจะมองออกเป็นสีชมพู
ของเรามันออกเขียวๆเหลืองๆแดงๆยังไงไม่รู้นะ
<laughs> เออ นี่แหละในโลกที่สองสามนี่มีอีกไหม
นะครับ ความดัน
นี่ความดันนี่แหละ
มันสูงมากไปมันจะแย่เลย
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ไม่ว่าสูงหรือต่ำมันก็จะแย่เลยนะ
คือถ้าความดันต่ำถามว่ากินได้ไหมมันกินได้แต่ว่ามันก็ยังมีผลอยู่ดีคนสัญจร
มีผลครับมีผล
ขึ้นชื่อว่าความดัน
ใช่
เพราะฉะนั้นสมุนไพรที่บำรุงกำลังบำรุงร่างกายเนี่ย
อืม
โรคที่สมควรไม่สมควรกิน
ครับ
ไม่สมควรสั่ง
อืม
หัวใจ
คือใช่โรคหัวใจ
โรคไต
โรคไต
ความดัน
ความดันแล้วก็ หญิงมีท้อง
สตรีมีครรภ์
อืม ครับผม
แล้วทีนี้ไม่มีหนำซ้ำนะคนสัญจร
อ่า
คนพวกนี้จะแปลกนะ สมุนไพรเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์เสริมความงาม
อ่าใช่
สลายลิ่มเลือดความดัน
อ่า
แล้วก็ไอ้โน่นไอ้นี่วิตามินอะไรอะเสริมแร่ธาตุ
ทานให้ผิวขาวอย่างเงี้ยโอ้โหตัวดีเลย
คนสัญจรรู้ไหมว่าเราคุยกับแฟนคลับที่มากมายเนี่ยแฟนคลับที่มากมาย
ครับ
มาบอกตอนที่แบบว่าแบบ แย่แล้วก็มี
เป็นอย่างอื่นไปแล้วเนี่ยถึง
เป็นอย่างอื่นไปแล้วบอกว่าคุณโจผมยังไม่เป็นก็มีนะ
อืม
แล้วก็มาบอกว่าเราต่างคนไม่ได้คุยกัน
ใช่
คุณก็อยากได้ของ
อืม
เราก็อยากขายของ
อ่า
มันก็ไม่ใช่เชิงอย่างนั้นทั้งหมด
มันก็เลยไม่ตรงกันเพราะว่าคุณบอกเขาสิเป็นโรคหนึ่งสองสาม เราคุยกันได้
ในเฟซ
เออ
ในอะไรน่ะมันมีขายเยอะแยะคนสัญจร
ใช่มีเยอะ
แต่ทีนี้บางคนน่ะเขารู้สมุนไพรเนี่ยเขาต้องปรับยังไงเนี่ยเขารู้นะ
อ่า
เขารู้ บางคนดันแต่อยากจะให้แข็งอย่างเดียว
<laughs> หรือบางคนเนี่ย คือหลายคนแหละ โอเคมันแข็งปุ๊บ ทานบ่อย ทานแบบน้ำเลยมันไม่ได้ สมุนไพรบำรุงเนี่ยมันไม่ได้นะ
ครับ
แค่ทานเช้าเย็นก็ถือว่าเยอะนะครับ
เป็นอย่างนั้น
ถือว่าเยอะอย่างคนสัญจรนี่ทานบ่อย
นะฮะ
ยังเยอะเลยปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เลิกทานไปได้3 อาทิตย์มาทานใหม่คนสัญจรทาน เช้ามื้อเดียว
เพื่อนหน้าเราแดงไหม
ก็แดงเลย
คืออย่างนี้คนสัญจร
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีวินัยในการกินสมุนไพรเท่าไหร่
ครับผม
แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยพอทุกอย่างร่างกายมันเริ่มปรับแล้ว นานๆคนสัญจรจะเห็นเรากินช้างครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แก้วเดียว
ครับผม
ตอนเย็นผมไม่สนเลย
คือแก้วเดียวตอนเช้าพอ
นะครับ
ตอนเย็นนี่เรายังไม่ต้องดื่มก็ได้สมุนไพรนี่
เราจะพูดนะเพื่อนให้เพื่อนฟังแล้วก็แฟนคลับฟัง
ครับ
น้องชายจะแข็งหรือไม่แข็ง
อืม
คุณก็ต้องดูสภาพตนเองนะครับว่าคุณเป็นโรคอะไรมาก่อน่
ร่างกายเราใช แข็งแรงดีพอหรือเปล่า
นะครับ ต้องทำความเข้าใจแล้วก็บอกเขาบอกคนที่ขายว่าฉันกินได้ไหมฉันนั่นได้ไหม
เออ
นะครับ
คือ
นี่คนสัญจร
อืม
โรคหัวใจมันมีหลายแบบนะ
โอ้เยอะ
เอาโรคหัวใจก่อนเพื่อน
ลิ้นหัวใจรั่ว การ
หัวใจตีบ
บอลลูนเส้นเลือดหัวใจอย่างเงี้ย
หัวใจตีบ
เออ
แล้วก็ไม่ได้บอกกันนะไม่ได้คุยกันเลย
อืม คุณบอกไปเลย
นะครับ
เนี่ยฉันจะทานได้ไหม อ๋อทานได้
ไตระยะไหนทีเนี้ย
จะได้ เออโอ้แทบจะทุกระยะเลยมั้งไตเลย
เป็นอย่างนั้นคนสัญจร
เพราะว่ามันมีผลกับไตไตเราทำงานหนัก
อ่าฮะ
คือสมุนไพรพวกนี้
ครับผม
หรือไม่ยาชูกำลังทั่วไปไม่ว่าจะเป็น ที่ขายตามร้านชำเนาะ
อุ้ย นี่จะเล่าให้ฟังนะไอ้พวกนะเครื่องดื่มชูกำลังอะ
อืม อ่า
ทุกประเภทท่านผู้ชม คนที่เป็นเบาหวานก็ยังกิน
ทานไม่ได้เพราะว่าเขามีกลูโคส
โอ้แบบเราเห็นนะแบบ
อืม
คือห้ามกินเกินวันละ2 ขวดจริงที่เขาห้ามนะ
<laughs>
แล้วในข้างขวดเขาบอกไว้ว่าคนเป็นโรคเบาหวานห้ามกินไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีนะครับขนาดข้างขวดนี่เขายังไม่บอกว่าคนเป็นโรคเบาหวานห้ามกินคนเป็นโรคหัวใจห้ามกินขนาดที่คุณแม็กเลิฟเนี่ยห้ามกิน
อืม เขาไม่มีบอกครับ อืม
แต่คุณก็ยังดันจะกินเพราะว่าความเข้าใจผิดๆคนสัญจร
เออ สิ่งที่ควรห้ามก็ขอร้องแล้วให้หยุดไปเถอะ คือสุขภาพของคุณนะ
ครับผม
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
เดี๋ยวผมก็จะมาพูดตอนท้ายสรุปตอนท้ายว่า เป็นยังไงไอ้ที่เราพูดมาแล้วเราจะมาสรุปครั้งนี้หนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
คนสัญจรส่วนมากเนี่ย เอานิสัย เอานิสัยอีกด้านหนึ่ง
อืม
ของผู้ป่วย
ครับ
ชอบโกหกญาติตัวเอง
ใช่หมดครับ ถูกต้อง100%เลย
ฉันก็กินอย่างที่หมอว่านะผมก็กินอย่างที่หมอว่านะมันทำไมน้ำตาลมันขึ้น
เออ
ทั้งที่ตัวเองเป็นเบาหวาน
มัน เป็นทุกรายโกหกทุกราย
ถามไปถามมานะครับบางคนก็ไปกินส้มเขียวหวานบางคนก็ไปกินกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองกินทุกมื้อเลยโอ
หยิบนู่นนี่นั่นไปเนี่ยโอ้เยอะเลย
้ ใช่
เออ
แล้วทีนี้ถามว่าโจใช้ชีวิตยังไงหลังจากที่ตัวเองเป็นโรคไตคนสัญจรอยากรู้ไหม
ใช้ชีวิตยังไง
ผมไม่กินความเค็มเนี่ย10 กว่าปี
อืม
ผมกินอะไรผมทำเองผมกินจืดๆผมไม่สั่งร้านอาหารเนี่ย
อืม
รู้ไหมผมอยากกินผัดกะเพรา
อืม
ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่อะไรเลย
อ่า
ใส่พริกให้แค่นั้น
อืม
ถามว่ามันไร้รสชาติไหม แต่แปลกนะ ร่างกายผมมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อนี่ครับ คือพฤติกรรมการกินของเราก็ช่วยโรคไตได้
ก็เลยมีหมอคนหนึ่งที่ออกรายการช่อง 7แต่ตอนนั้นนะเราก็บอกช่องแล้วกัน
อ่า
พี่คนหนึ่งที่เขาเป็นนักจัดรายการที่ดังอะนะ
ครับ
คุณหมอคนนั้นน่ะเขาเป็นโรคเบาหวาน
อ่า
แล้ว เขาบอกว่าจริงๆแล้วหมอเนี่ยไม่สมควรที่จะเป็นโรคเบาหวาน
โอ้มันเป็นได้ทุกคนแหละ
ถูกไหม เขาน่าจะรู้ตัวเองที่มากกว่านี้แต่หมอดันแบบเป็นไง
เออ ช่างตัดผมยังปล่อยให้ตัวเองผมยาวเลย <laughs>
ทีนี้ก็เลยว่าหมอก็เลยมาออกว่ายังไงรู้เปล่าทำเหมือนเราเลยคนสัญจร
อืม
เขาบอกว่า ผมหยุดของหวานทุกประเภทที่อะไรที่มีรสชาติหวานผมไม่กินเลย
อืม
เขาหายจากเบาหวานอะ
เออโดยไม่พึ่งยาโรงพยาบาลเลย
ไม่ได้พึ่งยาโรงพยาบาลเลย
อ่าเห็นไหม พฤติกรรมการกิน
แล้วสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม
อืม
ไม่แตะ
น่า คือของต้องห้ามเบาหวานเขาหยุดหมด
และไอ้ที่มาบอกว่าปวดตามข้อปวดตามอะไรอย่างเงี้ย ถั่วงอกไม่กิน
อืม
ผักทอดยอดเนี่ยยอดเขาไม่กิน
อ่า
ไอ้พวกไปปลาทางด้านล่างๆเขากิน
ครับ
แล้วคือมันต้องมีวินัยอ่ะคนสัญจร
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้อย่างถั่วงอกยังไม่กินใช่ไหม
อืม
ถั่วเขียว
อ่า
ถั่วเหลือง
อืม
ถั่วอะไรอีกอะ
โอ้หลาย
ถั่วแดงถั่วดำ
ตัวแดงตัวดำอะไรมันก็มีเยอะแยะ
พูดมาถึงถั่วดำแล้วเราก็กลัวนะ
เยอะแยะเยอะเยอะ
<laughs> เราก็กลัว
เพราะว่าเช่นกันล่ะครับถ้าคุณไม่หลีกเลี่ยงหรือดูแลตัวเองนี่ก็ยากเหมือนกัน
คนสัญจร หลังจากที่ผมไม่กินความเค็มเนี่ยไม่กินน้ำปลาร้าไม่กินปลาร้าสับ
อ่าครับ เออ
อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นแกงไม่ว่าจะเป็นปิ้งเป็นย่าง
อ่า
เพื่อนเชื่อไหม ลิ้นเราเนี่ยมันจะกลับคืนมาให้รู้รสเช่นเดิม
อืมนี่
อันนี้จากประสบการณ์นะที่ผมเป็นโรคไต
ประสบการณ์ของเขาประสบการณ์โรคไตของเขานะครับ
แล้ว10 กว่าปีที่ผมไม่กินเกลือไม่กินน้ำปลาไม่กินปลาร้าเลยอ่ะ
อืมสุดยอด <laughs>
แล้วที่มีบอกว่างานวิจัยบอกว่า เอาโรคไตกับความเค็มน่ะ มันไม่ใช่
อืม
ที่บอกว่าคุณกินได้เลย อย่าไปเชื่อนะท่านผู้ชมโจมีประสบการณ์มาก่อนว่าลิ้นผมเนี่ยมันไม่รู้รส
ตาย ครับ
แต่หลังจากที่ผมกินอาหารประเภทอย่างเงี้ยก็คือว่าไม่มีความเค็มเข้ามาเนี่ยลิ้นมันค่อยๆรู้รสคนสัญจร
อืม นี่เห็นไหมล่ะครับ สุดยอด
อันนี้คือจากประสบการณ์อย่างคนที่เป็นโรคไตนะ
เออ เล่า ความจริง คือ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาก็โกหกหมอเหมือนกันว่ากินนู่นกินนี่แต่ไม่บอกหมอความจริง
ไม่บอก ไม่บอก
ความจริงคือสิ่งไม่ตาย
นี่ไปกับแม่นะมองหน้าแม่กูจะตอบดีไหม
เออ
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่กลัวนู่นกลัวนี่
แม่เขาก็ให้ซิกนะให้ท้ายลูก อย่างเงี้ย <laughs>
<laughs>
แบบอย่าบอกนะประมาณนั้นอ่ะคือไม่ได้เตือนกันไว้ตั้งแต่อยู่บ้านอ่ะ
คือ ใช่ครับใช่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 
ไม่ คือไม่ได้บอกว่าแต่เวลาไปหาหมออย่าบอกนั่นนี่นะคือพอหมอถามเราติดเลยไง
อืม นี่แหละครับ
ก็มองหน้าแม่ไง
ก็ เรื่องดีๆสำหรับเช้านี้
ครับ
คุณ
สรุปก่อนไหม
สรุปเลยฝากตอนท้ายเลยว่าเป็นไง
คืออย่างนี้นะ
สำหรับ FC
ถ้าหากท่านใดที่เป็นโรคไตนะครับ
อืม
เป็นโรคไตและก็โรคเบาหวาน
ครับผม
ห้ามกินน้ำมะพร้าวเป็นอันขาด
ก็ห้ามเลยนะน้ำมะพร้าว <laughs> เออ
ใช่ น้ำมะพร้าวหรือแม้แต่ส้มเขียวหวาน
ผลไม้ที่มีรสหวาน
ทุกชนิดเลย
ขนาด ผลไม้รสเปรี้ยวมันยัง ขึ้นนะ
ส้มเขียวหวานคำว่าส้มกับหวานไงเพื่อน
<laughs>
เข้าใจป่ะ
อย่างมะม่วงอย่างเงี้ยก็ขึ้น
โอ้ มันมีแป้ง
นี่ครับ ใช่ใช่
มันมีแป้ง
ข้าวเหนียวยังขึ้นเลยครับ
ทีนี้
เออ
เราก็มาพูดเกี่ยวกับ สมุนไพรที่บำรุงกำลัง
ครับ
สมุนไพรที่บำรุงกำลังอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชม
ใช่
ฟิตเปรี้ยเนี่ย ให้คำหนึ่งนะคนที่เป็นโรคต่อไปนี้นี่คือสรุปนะ ไต
ไตหนึ่ง โรค
ความดัน
ความดัน
หัวใจ
โรคหัวใจนะครับทุกอย่างโรคหัวใจทุกชนิดเลย
ที่เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังบำรุงร่างกายและเครื่องดื่มชูกำลังทุกประเภทท่านผู้ชม
ใช่ ควรงด
ควรงดเลยนะครับ
โรคพวกนี้ที่กล่าวมาเนี่ยควรงดนะครับ
ใช่
อืม
คือไม่ต้องตีหน้าเศร้าหรือไม่ต้องตีหน้าหวานนะ
ใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าคืออยากให้แข็งอย่างเดียว
อืม
จบนะครับคือมันจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่ เรามาคุยกันได้ครับผมใต้คอมเมนต์ก็มาคุยกันเอาละนี่เรื่องดีๆครับ
ครับ สำหรับวันนี้เราสองคนนะครับว่าถึงพวกเราจะมานั่งคุยแชร์สองคนอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีภาพให้เป็นบางช่วงๆนะครับ
ครับผม เรื่องทั้งหมดนี่เป็นประสบการณ์จริงทั้งหมดนะครับ
ประสบการณ์จริง
ไม่ว่าจาก FC หลายๆท่านหรือว่าจากคุณโจเอง เรื่องจริง
ข้อควรระวัง
จับ
ในการใช้สมุนไพรชูกำลังบำรุงกำลัง
อืม
และก็อันตรายจากน้ำมะพร้าวโรคไต
ครับ
เบาหวาน ห้ามกินเป็นอันขาด
ความดันด้วย
ความดันด้วยนะครับผม
<laughs> ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โจฮักนะสารคาม
คนสัญจร Channel ครับ
ด้วยความปรารถนาดีเราสองช่องนะครับ
ใช่ครับผม